ขอตอบคอมเมนต์หนึ่งค่ะ เพื่อนๆใน Facebook น่ารักมาก ตอบคอมเมนต์ยุรีว่า เออเป็นคุณครูก็เลยใช้ภาษา ที่ดีคำพูดที่สวยงามสละสลวยอารมณ์ประมาณเนี้ยเออแล้วคือแต่ละคำพูดอะรู้สึกว่าจะแบบคิดก่อนพูดแล้วก็พูดเก่งอะไรเงี้ยค่ะขอตอบตรงนี้เลยนะ <laughs> ว่าแต่เก่าอะแต่ก่อนนะนะเป็นคนพูดเก่งก็จริงค่ะแต่ไม่ได้เป็นคนพูดแล้วมีหลักการใดๆเลย ไม่มีหลักการใดๆเลย แล้วก็เวลาพูดทีเนี่ย ดำน้ำไป เนาะสมัยก่อนนะคะ <laughs> แล้วก็พอมาเป็นคุณครูอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่ได้ได้ฝึก ฝึกพูดฝึกคิดก่อนที่จะพูดออกมา <laughs> แล้วก็ ฝึกยังไงยังไงก็ก็ไม่ถือว่าพูดได้เลยหรอกที่เป็นทางการที่เป็นวิชาการอะนะคะ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคุณครูที่เป็นพิธีกรหรืออะไรนั้นอะไม่ไม่ได้เทียบไม่ได้เสี้ยวหนึ่งของเขาเลย <laughs> ของท่านท่านนั้นๆเลยนะแต่ว่าก็มีความพยายามนะเพราะยุรีอะถ้าเวลาจะทำอะไรแล้วยุรีทำไม่ได้ ยุรีจะเครียด ยุรีทำจะเครียดแล้วทีนี้ก็จะมากดดันตัวเองนี่แหละว่าทำไมแค่นี้เขาทำได้เราถึงทำไม่ได้นั่นเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่เวลายุรีทำอะไร เออมันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างผลักดันให้ยุรีอะ เอ่อประสบผลสำเร็จในเรื่องที่ยุรีตั้งเป้าไว้ว่าเอ้ยเนี่ยถ้าพูดไม่ได้ ก็ฝึกสิ ฝึกไปเรื่อยๆถ้าไม่กล้าออกกล้องก็ฝึกสิเริ่มจากเล็กๆน้อยๆเริ่มจากเอามาออกคลิปสั้นๆเออ วิดีโอสั้นๆไม่ต้องยาวอย่างเงี้ยค่ะให้มันอยู่หน้ากล้อง เอ่ออยู่หน้านักเรียน ก็เป็นคุณครูบทบาทของคุณครูเอ่อแล้วก็ต้องพูดตามในในเนื้อหาที่เราได้สอนได้ศึกษามาแล้วเราก็มาบอกต่อมาอบรม เอ่อมาให้ความรู้กับเด็กเราก็ต้องยิ่งแบบ ต้องพูดแบบเออเป็นคนมีหลักการไปอีกผู้รู้ไปอีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันมันคือการฝึกตนเองมันคือการพัฒนาตนเอง มัน คือมาถึงจุดเนี้ยยังไม่ได้เก่งนะยังไม่ได้เก่งเลยเทียบกับคุณครูที่เขาพูดเก่งๆอ่ะยังไม่เก่งเลยยังไม่มีหลักการอะไรเลยแต่ก็เริ่มพัฒนารู้สึกว่าตัวเองน่ะ พัฒนาขึ้นมาก กล้าขึ้นมาก เริ่ม เริ่มคิดก่อนแบบคิดแบบมากๆเลยก่อนที่จะพูดออกมา เริ่ม ไตร่ตรองในคำพูดของตนเองทุกครั้งที่พูดไปถูกไหมที่พูดอะถูกไหมถ้าไม่ถูกเออเราแก้ไขได้ไหมเราจะใช้คำว่าอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะเวลาโพสต์โพสต์ข้อความ หรือเวลา เอ่อโพสต์ภาพนิ่งเออแล้วมีแคปชั่นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเป็นการกลั่นกรอง ของเราเนี่ยก่อนที่จะมีการแชร์สู่สาธารณชน ค่ะประมาณนี้ค่ะเนาะขอบคุณคอมเมนต์ของเพื่อนท่านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เอามาทำเป็นคอนเทนต์ด้วยนะขอตอบในคอนเทนต์นี้เลยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ กด อะไรก็กดได้เลย แถมคอมเมนต์ด้วยรัวๆต่อไปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ